พระครูประพัฒน์เบอร์ซื้อไปฝากลูกฝากหลานแล้วเนี่ย ฮะ แจกลูกสาวลูกชายหมดไปอะไรแล้ว <laughs> ลูกหลานเยอะนะมาที่นี่ <laughs> ถ้าอยู่ในวัดอันหมองที่ห้อยพักนาอยู่มันบ่ลุ้มหน่อยอันนั้นถ้าว่าอยู่ลำพังแบบนี้ <laughs> ว่าได้ดอก
ไว้ให้เอา
ปีนั้นพระโดนหลุมอยู่พุทธคยาล่มโอ้ย ให้ผู้เดียวมันวิ่งมาเป็นร้อยเยอะเด็กน้อย แจกทานหมดเท่าไรแล้วอาจารย์สปัน
โอ้ยยังไม่หมดเลย
<laughs> หมดเลย
ยังไม่ได้แจกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวได้แจกไปอีก แจกวันทานินวันไปเรื่อยๆจนวันสุดท้ายวันนี้
แลกไว้ตั้ง 20,000 นู่นน่ะ
มีทุกที่แบบนี้
แลกไว้ตั้ง20,000
<laughs>
ได้ซื้อของด้วย ทำบุญด้วย 20,000 รูปีนะ
บาบาบัมเฮ้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขอทานเท่าไหร่นะ
มีนั่งอยู่ด้านหน้าคุณ
ต้องอยู่ทางพ้นเดียว
ที่สะพานทางขึ้น
อันนี้เขาไม่เป็นขอทานเขาก็ดูหน้าตาดีนะเด็ก
เขาให้คนหนึ่งเนี่ยมันจะลุมมาหมดนะพวกนี้
ผู้หญิงผู้ชาย
ถ้าให้คนหนึ่งมันจะลุมเลยแหละ มันไม่รู้มันเหลียวเห็นกันมาจากไหนไม่รู้มัน พอคนหนึ่งรับปั๊บตาดีขนาดเลยแหละ
ตาดีเลย
มันจะมอง
อันนี้ก็ขอทานวะนะ นี่สารพัดโลกเนาะ พระพุทธเจ้านี่ไม่ใช่ธรรมดานะสอนคนทุกวันนะเนี่ย เป็นเราอะไรเอาไหมนะ คนอินเดียก็คงจะเป็นแบบนี้มั้งสมัยก่อนนะ เนาะ ทั้งคนฉลาดทั้งคนหล่อทั้งคนสวยทั้งคน
กระเป๋าดีๆเลยครับอาจารย์
มันก็จะเด็กมันเด็กบ้านเราน่ะมึนๆหน่อย บอกว่าได้นะ แต่ว่ามันก็เอาตัวรอดของมัน ทางขึ้นเดี๋ยว
อาตาโป
บ่ยันเลยนะ ยังจงเชียว
<laughs> ดูตัวนั้นมันห้อยโหน
เราย่างไปไว้แล้วก็ท้ายกันเลย
ตัวห้อยโหน
ท้าย เขามาเขาจะเอาจุดแล้วมัน
ถ่ายเอาเด้อ ใครชอบตรงไหนก็ถ่ายเอา เก็บไปให้ทางบ้านดู อะไรอะไรออกทางออกทางออกทาง
เหม็นเลยเขาว่า
โอ้ย มันมีน้ำอยู่แบบนี้มันยังไม่อาบน้ำเลย
เขาว่าอาบน้ำ
โอ้ยหัวเข่าผมเอา
แขกอาบน้ำ
หัวเข่า มาดูมาอะไรมาดูคนอาบน้ำเรา บ้านเราไม่อาบน้ำเลยมาดูเขาอาบน้ำ
นี่ไม่ใช่ ผู้หญิง
ดูคนดำอาบน้ำ
อันนี้เขาจะอาบวันหน้าสูงเขาจะอาบข้างบนนี่
มองนี่ว่า
อาจารย์พราม
อันนี้ประกาศธรรม มาดูชั้นพราหมณ์อาบไหม เขาจะลงไปอาบตรงนี้ อันนี้มันเป็นชั้นกษัตริย์ประจำอยู่ข้างบนมันมีชั้นพราหมณ์ นี่ตรงเลดี้เขาอาบอยู่ตรงนี้ผู้สาวอาบอยู่ในนี่แต่เขาไม่ให้เข้าดู เขาไม่ให้เข้าดู เอามาส่องดูเขามาส่องดู
นี่วันละพราม
ดูเขาอาบน้ำต่างวันนะครับ นี่เขาอาบน้ำต่างวันนะ อันนี้นะครับเขตอินเดียก็มีช่วย อันนี้ช่องพราหมณ์อาบน้ำครับ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ระวังโทรศัพท์ตกเลยนะพอจับโทรศัพท์ดีๆ อันนี้คือ เขาอาบน้ำ ต่างวันนะ
โอ้ อันนี้พูดหนัง
ฮะ
พูดวันนะสูง
วันนาสูง แล้วก็เรือพราหมณ์
นี่พราหมณ์
ใช่ครับ
เนี่ย ไปเย เลี้ยงผู้สาวอาบน้ำ นี่หูนี่ในช่องนั่น <laughs> แล้วผู้สาวอาบน้ำ อันนั้นสาวอาบน้ำ เนี่ยลูกโป่งเนี่ย หลังป้ายนั่นแหละ เพราะผู้สาวเขาอยากอาบอยู่นี่ฮัน
อาจารย์บรรณพราม อันนี้วันนักแพอาจารย์
อันนี้ชั้นพราหมณ์เขาอาบตรงนี้อันหนึ่งกษัตริย์เขาอาบข้างบนนั่นก็ไหลไปน้ำที่เดียวกันเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆ
อันนี้วันนักเพศอาจารย์
เออ
เพศ ไป วัดเบรุวันบัสซอง ไปบาลารีครับ ไปเร็วครับอาจารย์ แม่อาจารย์ไปเร็ว
สถานที่เขาอาบน้ำน้ำวันต่างวันนะ ออกมาหมดยัง เห็นไหม เฉพาะผู้สาวเขาจะอาบตรงนั้น ผู้สาวเขาเฉพาะผู้สาวตรงนี้ อ้าวนิมนต์ครับนิมนต์ต่อ นิมนต์ต่อไปวัดเวฬุวัน
ไปวัดเวฬุวันครับ
หลวงพ่อพระครูนั่นมีใครตัวเป็นเพื่อนไหมล่ะโอจาสุปันเดินตามหลัง เนี่ยข้างซ้ายนะครับ พวกสูตรอาบดูทางอาจารย์ดูทางนี้ นี่ดูทางนี้ อันที่ชั้นวันนะต่ำๆที่เขาอาบตรงนี้ บ้านเราจะอาบได้ไหม
ไม่ได้
นี่ ดูแฟบดูฟองสบู่ เขาอาบเลยเขาไม่สนใจเพราะนี่วันนะต่ำไง ไปอาบข้างถุงก็ไม่ได้
อันนี้จันท่าน
เอาไปจานน้ำคนละซอง มาคุประพัดเอาไปใส่น้ำคนละซอง คุณนี่เลย นี่ชั้น สูตรอาบน้ำครับ ชั้นสูตรอาบน้ำชั้นล่างสุด